หรู ไม่เวอร์ เงียบสงบ ติดรถไฟฟ้าแค่ 350 เมตร ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงโครงการนี้ Milton Residence Ramintra บ้านสไตล์อเมริกัน Luxury Comfort ที่มีให้เลือก 4 แบบบ้าน The Signature ใหญ่สุด มีหลังเดียวในโครงการ ใครชอบของ rare ห้ามพลาด และอีก 3 แบบ Nashville Nellington และหลังนี้ Nelford ฟังก์ชันใหญ่ใช้งานได้จริงทุกมุม และจอดรถได้ถึง 6 คัน แถมผนังบ้านใช้ Eco Block ต่อเติมง่ายใครชอบ renovate คือสบาย ไปดูด้านในกัน พื้นที่ Common Area ขนาดใหญ่ ทั้งส่วน Living Dining เชื่อมต่อกัน ห้องครัวแยกเป็นสัดส่วน เชื่อมต่อโซน laundry และห้องแม่บ้าน มีห้องนอนชั้นล่าง พร้อมห้องน้ำแบบ Double Access จะเป็นห้องผู้สูงอายุ หรือเป็นห้องพักผ่อนก็ลงตัว ชั้น 2 มี Family Area ทำเป็นห้องทำงานอดิเรกได้ Master Bedroom วางเตียง King Size พร้อมโซฟาปลายเตียงได้สบาย และเชื่อมต่อระเบียงแบบ Semi Outdoor ส่วนด้านในมี Walk-in Closet พร้อมห้องน้ำในตัวที่ได้อ่างอาบน้ำ ส่วนห้องนี้วางเตียง 2 ชั้นได้ เพราะเขาให้ฝ้าสูงถึง 3 เมตร พร้อมระเบียงส่วนตัว และอีกห้องก็ใหญ่ไม่แพ้กัน วางเตียง King Size ได้ พร้อมห้องน้ำในตัวทุกห้อง Clubhouse สไตล์ museum พื้นที่พักผ่อน ห้องฟิตเนสสระว่ายน้ำขนาด Half Olympic แบบ Semi Outdoor Private Lounge จัด pool party ได้ สวนขนาดใหญ่ ร่มรื่น มีpavilion และสนามเด็กเล่น พร้อมระบบ Double Gate Security ทำเลติดถนนใหญ่รามอินทรา รถไฟฟ้าผ่านหน้าโครงการ อยู่บ้านแบบอเมริกันสไตล์ Milton Residence Ramintra